สวัสดีครับนักเทรดแล้วก็นักพนันทุกท่านนะครับ พบกับพวกเราอีเลียตโตนะครับ แล้วก็ผมไทเกอร์นะครับ วันนี้มาอัปเดตมุมมองทางด้านราคาของ Solana นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเค ไม่ได้ไม่ได้อัปเดตกันไป สอง อาทิตย์นะครับสำหรับตัว Solana นะครับ ผมว่าจะอัปเดตให้มันบ่อยเลย แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามัน sideway ครับ ก็เลยไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อือฮึ ขออนุญาตเปิดไปที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับที่ได้มีการอัปเดตก็คือผมมองว่าตอนนี้นะครับกำลังทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า primary นะครับ ตัวนี้ในสาม cycle นะครับ ในสาม cycle ในหนึ่ง super cycle ใน สาม ที่เป็น grand super cycle นะครับ โอเค ตอนนั้นก็มองว่า สาม เนี่ยจบตรงนี้นะครับ แล้วตอนนั้นก็คาดเดาว่าอาจจะมีการ retest ลงมานะครับ เพื่อทำสี่อย่างน้อย สามสิบสามจุด สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วจะ สามสิบสามจุดสามสาม ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนั้นคาดเดาว่าคงจะลงมาประมาณนี้ ซึ่งจะเป็นแนว supply zone นะครับ เอ้ย เป็นแนว demand zone นะครับ demand zone อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมตีกรอบเอาไว้ก่อนนะครับ ที่เคยวางแผนเอาไว้นะ อืม ประมาณตรงนี้นะครับ ที่ควรจะลงมานะครับ ให้มันสวยงามสวยงามนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับ เวลาผ่านไปนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ที่ไม่ได้อัปเดต ก็ราคาอยู่ในช่วง sideway เลยครับ sideway เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ จากที่ผมบอกว่า สาม จบตรงนี้ ก็มีการลำเอียงว่าเป็นไปได้ว่า สาม อาจจะจบตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นคลื่นย่อยในคลื่นสามที่เป็นคลื่นแบบเหมือนมันเป็นปลาย wave อะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเกิดตัว divergence นะครับ ของผมมันเกิด divergence ตรงนี้ อ่า ก็เลยมองว่าเป็นไปได้ว่าเนี่ยหลังจากนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบของเทรนนะครับ ไปเป็น correction แทนนะครับ อ่าฮะ ทีนี้พอเปลี่ยนจากสัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ก็วิเคราะห์ยังไง ณ ตอนนี้นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มีการทิ้งตัวลงมานะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโอเคครับ พอใจกดขั้นต่ำนะครับ ในการทำขึ้นสี่นะครับ ก็คือ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของ สาม ก็สี่อาจจะจบตรงนี้ก็ได้ แต่ว่านะครับ แต่พอพิจารณาแล้วนะครับ ขึ้นสองตรงนี้นะครับ มันเป็นซิกแซกนะครับ สี่เนี่ยเป็นซิกแซกไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมจะเปิดใหญ่ๆให้ดู อ่ะ สี่เนี่ยเป็นซิกแซกไม่ได้นะครับ จะผิดกฎ alternation rule ของ impulse นะครับ อ่ะ มัน มันเป็นซิกแซกไม่ได้จริง เพราะว่านี่ดู เห็นไหม เอ้ย มันเป็นซิกแซกไม่ได้จริง พอตรงนี้เป็นซิกแซกแล้ว แล้วตรงนี้มันก็ไม่ใช่แฟลตด้วยเนี่ย มัน retest ขึ้นมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ใช่แฟลตนะครับ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ แสดงว่าเป็นไปได้ว่า สี่ อาจจะยังไม่จบนะครับ พอ สี่ ยังไม่จบเนี่ย มันจะเป็นอะไรได้บ้าง มี สอง ทางครับ ก็คือตัว triangle แล้วก็ตัว flat นะครับ ถ้าตัว flat นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังทำ ทำ A เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังทำ B แล้วก็รอทำ C อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้จบ สี่ นะครับ แล้วแล้ว ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงทำ B ซึ่ง B เนี่ยควรจะเป็นตัว correction นะครับ ก็ต้องมีขึ้นรหัสสามเหมือนกัน ก็ต้องนับได้ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย อ่ะ เพื่อที่จบ B แล้วก็ทำ C ลงมานะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเรามอง สี่ เป็นตัว triangle นะครับ ก็จะเป็น A B C D E นะครับ ก็จะมีนี่ A B C D E จะ sideway อยู่สักพักหนึ่งเลย ผมคาดเดาว่าประมาณสัปดาห์ไม่ถึง สอง สัปดาห์นะครับ ถึงจะเสร็จ triangle ครับ หรืออาจจะนานกว่านั้น ผมไม่รู้แต่ว่าที่ผมพูดนี่คือผมคาดเดานะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้พอมันทำตัว E เนี่ยจบนะครับ ซึ่งมันอยู่ในระดับนี้พอดีนะครับ และด้วยความที่ถ้าเกิดว่า สาม มันมาจบตรงนี้นะครับ สาม สีสีครีมเนี่ยมาจบตรงนี้ ตัวตอนนี้นะครับ สาม เนี่ยมันทำตัวเป็นอขอโทษนะครับ ลักษณะของมันนะครับ ในการที่เป็นคลื่นขยายนะครับ มันจะทำตัวเป็นนี่ Super Extension นะครับ สาม เนี่ยขึ้นมา สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง นะครับ สาม เป็น Super Extension และถ้าเกิดว่า สาม เป็น Super Extension เนี่ยมันจะเอฟเฟกต่อคลื่น ห้า นะครับ อ่า คือมันจะเอฟเฟกพร้อมกับคลื่น สี่ ต่อคลื่น ห้า นะครับ โดยที่ถ้าคลื่น สี่ เนี่ยมัน retest ลงมานะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคลื่น สาม เนี่ย ตัวคลื่น ห้า จะ failure นะครับ ก็คือคลื่น ห้า ที่กำลังจะทำต่อไปเนี่ย อ่า อยู่ตรงไหน โอเค มันจะไม่เกินหัวคลื่น สาม นะครับ มันจะไม่เกินยอดคลื่น สาม แต่ถ้าเกิดว่า สี่ เนี่ย มัน retest น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลื่น สาม นะครับ ก็ ห้า ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะวิ่งขึ้นไปเกินยอดของคลื่น สาม นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวตัว triangle นะครับ ตัว triangle มันไม่มีทางเกินเลยครับ มันไม่มีทางเกินเลยครับ แล้วก็เพราะว่าเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยคลื่น เอ บี ซี แล้วหรือ หรือมันจะใหญ่กว่านั้นเหรอ หรือคุณจะมองว่า คุณจะมองว่าเป็น ขอโทษนะครับ เป็น เป็น ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C ของ triangle อย่างนั้นเหรอ มัน มันก็มองได้นะครับ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วนะครับ คลื่นสองเนี่ย คลื่นสองเนี่ยใช้เวลาในการจบคลื่นเนี่ยนานนะครับ นานมาก เมื่อเทียบกับเนี่ยเห็นไหม มันพอๆเลย แต่มันนานกว่าหนึ่งนะ พอๆกับสามเลยเนี่ย คลื่นสองเนี่ย ซึ่งคลื่นสี่ แล้วพอ correction เสร็จอ่ะ มันเกิดขึ้นสามที่แบบเป็น super extension ด้วย สี่เนี่ย ตาม ตาม อ่า จิตวิทยานะครับ ตามจิตวิทยาจำ ตามความน่าจะเป็นเนี่ย สี่เนี่ยไม่ควรจะยาวเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เป็นแค่ A B C ตรงนี้เป็นแค่ A ของ A B C ของ A ของ triangle อย่างเงี้ย คลื่นสี่เนี่ยจะกินระยะเวลายาวนะครับ พอคลื่นสี่กินระยะเวลายาวเนี่ย คลื่นห้าเป็นไปได้ว่าจะพุ่งขึ้นไปอีก แล้วโครงสร้างที่เราวิเคราะห์เนี่ย อาจจะไม่ใช่ สาม ขยายนะครับ อาจจะต้องวิเคราะห์ใหม่ อ่าแต่ผมเอาตามสถิติก็คือตอนเนี้ยมัน หนึ่ง สอง สาม ที่เป็น super extension แล้ว สี่ น่าจะสั้นนะครับ ตามตามตามข้อมูลเก่าๆนะครับ สี่เนี่ยน่าจะสั้นกว่า คลื่นสอง ทีนี้พอมันสั้นกว่าเนี่ย ไอตัวนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็น A ของ A B C D E ของ Triangle นะครับ แล้วมันก็น่าจะจบประมาณตรงกลางๆนี้ ทีนี้มันก็สี่ก็จะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคลื่นสาม และการ retest ขึ้นไปของ สี่ นะครับ อย่างน้อย สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ในกรณีที่คลื่นสามเป็น Super Extension นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ เจ็ดสิบจุดห้าแปด เจ็ดสิบจุดห้าแปด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ที่ ห้า จะวิ่งขึ้นไปได้ถ้าเกิดว่า สี่ เป็น Triangle นะครับ แต่ แต่ถ้าเกิดว่า สี่ เนี่ยไม่ใช่ Triangle นะครับ แต่ว่า สี่ เป็นโครงสร้าง Flat นะครับ อย่างน้อยแล้วนะครับ ตัวเนี่ยครับ A ตัวตัว B เนี่ยต้องวิ่งเกินขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของขึ้น ขึ้น A ก่อนนะครับนี่ซึ่งมันอยู่จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยู่ตรงนี้ อ่าเห็นไหมประมาณนี้ต้องวิ่งเกินขึ้นไปอย่างน้อยตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง test กลับลงมา retest กลับลงมา retest กลับลงมาเนี่ยเป็นได้สองอย่างก็คือจะจะเกิน A ไหมหรือไม่เกิน A อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งรอตลาดเฉลยนะครับ แต่ว่า ไอโครงสร้างเนี่ยมันจะผิด มันจะผิดก็ต่อเมื่อไอตัว B เนี่ยวิ่งเกินขึ้นไป มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของ A นะครับ ซึ่งอยู่ที่ระดับราคาประมาณนี้ครับ นี่เลย เจ็ดสิบเก้า จุดศูนย์สี่ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นเทรนด์แล้วก็จบแล้ว แล้วเพื่อนๆคิดว่าไอ้ที่ผม วิเคราะห์ตรงนี้มามันไม่ใช่ซิกแซกแต่เป็นโครงสร้างอื่นอาจจะเป็น large X wave แล้วตรงนี้เป็นซิกแซกที่แท้จริงเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีระบบ run trend ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเทรนที่เพื่อนๆรออยู่ก็ได้นะครับ ตัว สี่ ตัวเนี้ยตัว ห้า ตัวเนี้ยถ้า สี่ จบอาจจะเป็นเทรนที่เพื่อนๆรออยู่นะ ก็นั่นแหละ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอ้ยเจ็ดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอาจจะถึงนะครับ โอเค ทีนี้ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่ใช่เทรนอย่างที่เราคิดแล้วก็ B เนี่ยมันไม่ได้ retest เกินไป หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะครับ ถ้า B อยู่ retest อยู่ระดับประมาณนี้ เราก็ต้องรอนะครับ เราก็ต้องรอ ว่า C เนี่ยมันจะ retest ลงมาเท่าไหร่ เพราะว่าตัว flat เนี่ย C มันเป็นได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ retest อยู่เหนือ A อยู่ระดับ A หรือว่าอยู่ล่าง A นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า C เนี่ยมันวิ่งกลับลงมานะครับ แล้วก็ C เนี่ยมันมาจบ มากมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคลื่นสามเนี่ยครับ ก็เป็นไปได้ว่าคลื่นห้าที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่เกิน หกสิบแปดจุดสองเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โอเค แต่ว่าแต่ว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า C เนี่ยมัน ไม่ได้ก่อให้เกิดห้า failure ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้วัดตามเป้าฟิโบนัชชีเนี่ยมันถึงไหนได้บ้างนะครับ เราก็ต้องดูตัว demand supply zone ที่อดีตที่เคยผ่านมานะครับ ผมขออนุญาตเปิด time frame วันนะครับ แล้วก็นี่ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นเป็น demand zone นะครับเอ้ยเป็น supply zone นะครับ ที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ระดับราคา เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ จนถึงประมาณตรงนี้เลย ที่เป็นแนวแนว supply zone ตรงนี้ครับ เนี่ยร้อยเนี่ยร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ขึ้นขึ้นไปสูงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าขึ้นไประดับประมาณนั้นนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าเกิดว่า สี่ จบประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ เนี่ยถ้าขึ้นไปตรงตรงเนี้ยแสดงว่าตอนเนี้ยห้าเนี่ยมันยาวกว่าสามแบบ ร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไปได้ว่าไอโครงสร้างทั้งหมดนี้อาจจะเป็นห้าขยายนะครับห้าขยายอ่าหรือว่าอาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะเป็นหนึ่งในหนึ่งในสองในสามในสี่ในห้าในคลื่นย่อยมันอีกทีนึง ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ รอตลาดเฉลย แต่ว่าเป็นผมนะครับ เป็นผมตอนนี้นะครับ เป็นผมตอนนี้ผมอาจจะเสี่ยงเข้าดูนะครับ เสี่ยงเข้าทำขึ้น B นะครับ เก็บสั้นๆ M A B C เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็น B ได้นะครับ จะเป็น A B แล้วก็ C ขึ้นไปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นโครงสร้างอ่าซิกแซกนะครับซิกแซก A B A B C ขึ้นไปก็ต้องทำเป็นขึ้นห้านะครับ อย่างน้อยก็ตรงนี้ผมอาจจะเสี่ยงเล่นแบบ stop loss ตรงนี้วิ่งเข้าตรงนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนแต่ว่าตัว time frame เนี่ยมันเล็กเกินกว่าที่คือมันเสี่ยงนะครับ มันเล็กมันเล็กแบบเสี่ยงๆโอเค ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าคุณรอ ถ้าคุณรอถ้าคุณมั่นใจว่าตรงนี้มันเป็นแฟลตแน่ๆนะครับ คุณรอทำ B นะครับ แล้วก็retest ลงมามันเป็นคลื่น C เนี่ยมันเป็นเทรนนะครับ คุณ run trend ขาลงได้ จนถึงระดับหนึ่งคุณต้องนับคลื่นย่อยภายในด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตมุมมองของ Solana ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ครับ แล้วก็นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการศึกษา Elliott Wave แล้วก็มาวิเคราะห์แสดงให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับผม สวัสดีครับ